น ถึงแล้ว Trinity Beach Trinity Beach เออ อากาศวันนี้ร้อนมาก ไม่รู้ว่าเหมาะกับการมาปิกนิกหรือเปล่านะคะทุกคน นี่ไง นี่ไง ป้าย อ่านสิ
General warning
อือหือ
ถึงเจอแมงกะพรุนเนี่ย crocodile นี่ก็อันตราย
อันตรายจริง
สวัสดีครับผมตีนะครับ ก็วันนี้ Pai Ka Tee นะครับไปรุ่นออสซี่นะครับวันหยุดก็วันนี้จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวข้างนอกนะครับ แล้วก็จะพาแฟนไปเที่ยวเลยครับ ไปนั่งกินข้าวริมทะเลนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำกับข้าวไปกินกันนะครับ ว่าวันนี้เราจะทำอะไรไปมั่งนี่เลย ก็คุณนายนะครับ ได้หมักเนื้อไว้เรียบร้อยแล้ว นี่หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยหมักเนื้อไว้แล้วก็เดี๋ยวคุณนายจะออกมาตำส้มตำให้กินนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ข้าวหน้าเนื้อนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปนั่งกินส้มตำอยู่ ริมทะเลนะครับที่บีชเพราะว่าจริงๆเนี่ยผมอยากจะพาไปหลายที่มากครับที่ Cairns มันมีที่เที่ยวเยอะมากเลยครับเดี๋ยวผมขอเตรียมของสักครู่นะครับ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันครับผมนี่ เนื้อทอด เอาเรื่องเลย กำลังหอมน่ากินเลยครับ
A few moments later.
มัน ติดขึ้นมาก็อัดแล้วนะ
มาแล้วค่ะทุกคน ถึงแล้ว Trinity Beach Trinity Beach เออ อากาศวันนี้ร้อนมาก ไม่รู้ว่าเหมาะกับการมาปิกนิกหรือเปล่านะคะทุกคน อากาศวันนี้คือร้อนมาก คือหมายถึงว่าตรงนี้นี่คือหมายถึงว่าเขาให้เล่นได้แค่โซนแบบสี่เหลี่ยมๆนั้นน่ะเหรอ
อืมคือ เออในกรอบสี่เหลี่ยมนะ
อ๋อ
ถ้าเกิดว่าเกินเกินกรอบไปมันจะมีพวกไออะไรวะ
จระเข้
<laughs> จระเข้ jellyfish พวกแมงกะพรุนอะไรเงี้ย
เออ เออเออฮะเออฮะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศแบบทางเดินนู่น เดี๋ยวเราจะไป นั่งกันที่เขามีให้นั่งแบบร่มๆ ตรงนั้นก็จะมีเอ่อที่ปิ้งบาร์บีคิวนี่นะคะ เป็นชายหาด เดี๋ยวจะให้ตีเอ่อ พาลงมาดู คร่าวๆ อีกรอบหนึ่งเนาะ ตอนนี้ตรงนี้ก็คือแบบ หิวมากแล้วฉันก็คือแบบหิวมาก ยังไม่ได้กินข้าวเลยตั้งแต่เช้า เนื่องจากเมื่อเช้ามีภารกิจให้ทำเยอะมาก ตอนนี้ก็เลยยังไม่ได้กินเลยนะคะ นี่นี่นี่เดี๋ยวเรามาให้ดูแบบที่นั่งก่อนเนาะ เป็นสวนนี่ที่นี่เขาก็จะมีแบบ ตู้บาร์บีคิวเนาะให้ใช้แล้วก็เตรียมของ นี่จริงๆคนที่ใช้ก่อนหน้าเขาจะต้องแบบทำความสะอาดให้แล้วเราก็จะมาคลีนแบบ นิดหน่อย จริงๆใช้ได้ค่ะ เพราะว่านี่กับตีก็เคยใช้
มานี่มานี่
เตรียมอุปกรณ์นู่น อันนั้นคือของกินของเรา นี่ไง นี่ไง ป้าย อ่านสิ
General Warning
อือหือ
ถึงเจอแมงกะพรุนเนี่ย
อือหือ
คอโคไดนี่ก็อันตรายที่นี่
เออเอาตรงๆนะคะ เราเป็นคนไทยคือเห็นป้ายแบบระวังจระเข้ก็คือไม่กล้าเล่นเนอะ เราก็คือกลัวอยู่แล้วด้วยเนอะจระเข้
<laughs> แต่เขาให้เล่นอยู่ในกรอบนั่นไง
พาลงไปดูสิ
กรอบ
พาลงไปดูสาวๆสิ
อืม
ไปสิ ทำหน้าที่เป็นผู้คุณผู้ชายหน่อย
เอาได้เลยโหขาวอยู่นะคนนั้นนะ หาดทรายอะดิขาวเออประมาณนี้ นี่ก็ประมาณนี้แหละครับ บรรยากาศริมเลมาปิกนิกกับแฟนนะครับไปสวย เดี๋ยวขออนุญาต เป็นไงสถานการณ์เป็นไงบ้างครับ <laughs>
พลังกำลังการนี้ดี เพราะว่าอิ่มท้อง
กองทัพอะเนาะต้องเดินด้วยท้อง
มีแรงที่จะทำอย่างอื่นแล้วแต่ตอนแรกไม่มี ขอนั่งแล้วกินข้าวก่อนแล้วค่อยเดิน
เยอะเหมือนกันนะแมงวัน
เออครั้งหน้าพกที่ฉีดมาแม่งเลย
Fly Killer ครับนักตบแมงวันก็นั่งกินชิวๆอยู่บีชครับ แล้วก็จะพาไปเดินดู แถวแถวหาดนะครับ
คนทยอยมาเรื่อยๆเลยนะ
อะไรนะ
คนทยอยมาเรื่อยๆเลย มาเล่นนะ มาเล่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เยอะกว่าตอนแรกอีก
อืมคนเขามาแล้วก็เล่นน้ำแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปบางคนก็มานั่งทานข้าวทานอะไร บรรยากาศดีครับ เราสายกินอยู่แล้วแต่กินยากซะด้วยสิเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปหาเก็บของสักแป๊บหนึ่งครับแล้วก็เดี๋ยวไปหาเดินเล่นดูบรรยากาศสวยๆนะครับไป
เอายัง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสูงกว่านี้หน่อยเอาเรื่อง
อ่ะเขาถือเอง ให้ให้นึกถึงเพลงปักกะมากี้อยากจะหยุดเวลา run away ไปไกล ได้ยัง
ผมตั้งเขาอ่ะ
คนตั้งเขามาเลยจ้า เราคงต้องปิดคลิปนี้ไปแล้วนะคะทุกคน
ครับผมยังไงเพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับเป็นกำลังใจให้ คนทำคลิปต่อนะครับยังไงก็ แล้วคลิปหน้าจะเป็นอะไรแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผม
บ๊ายบายไปนู่นเลยสุดลูกหูลูกตาหน่อยๆ อยากจะหยุดเวลา run away ไปให้ไกลไม่ว่าในวัน